ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มานาน และตื่นเต้นที่จะออกเดินทางอีกครั้ง ทริปนี้มีโอ๊ตกับเส เป้าหมายของทริปคือภูเก็ต จะเล่าเรื่องผ่าน 1 นาที จนกว่าจะจบทริปนะครับ 2 ล้อ 2 คน 2 ใจ ไปให้สุดภูเก็ต
ฮัลโหล ไปไหนเนี่ยเส
เข้าน้
อ๋อเหรอ โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว
ำครับ
นี่ครับเราจะไปกับเสนะ เสไปขี้นะครับ อันนี้ก็ลง
ชีวิตก็แค่นี้